อันนี้รอบประมาณ 6,000 ครับ
Yamaha YZF-R1M
M
ด้วยโอ้โห
ใช่ M ด้วยใช่ ครับ
โคตรแน่นเลย
มาค่อนข้างดีแน่นทุกจุด
แน่นจัดๆครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนพอดีเจอพี่หนึ่งจากเพจของพี่ก๊อกก้องกาก
แน่นทุกจุดเลยครับ ก็ก้องกาก
อันนี้ว่าขออนุญาตให้เครดิตพี่ก๊อกก้องกากก่อนถ้าใครอยากชมบิ๊กไบค์สวยๆก็ไปติดตามเพจได้เลยครับพี่ก๊อกก้องกากแล้วผมก็ติดต่อขออนุญาตขอเฟซส่วนตัวพี่หนึ่งมา
ครับ
แล้วพี่หนึ่งน่ารักมากๆเป็นกันเองสุดๆโอ้
<laughs> ยินดีครับยินดียินดี
เล่าให้ผมฟังหน่อยครับก่อนที่จะมาจบคันนี้ได้พี่หนึ่งขี่อะไรนะครับ
อ๋อเมื่อก่อนใช่ไหมครับถ้าเป็นตัวแรกเริ่มเลยก็จะเป็นตัว
ครับ
Z900 อันนั้นเป็นคันแรก
โอ้ Z900
ขับไปประมาณสัก4 ปีแล้วก็เปลี่ยน
โอ้ขับอยู่นานเหมือนกันนะครับพี่หนึ่ง
ขับนานขับนานแล้วก็มา
ครับ
ต้องบอกว่า3 ปีไม่ถึง4 เพราะยังผ่อนไม่หมดแล้วปล่อยก่อน
อ๋อ อ๋ออ๋อครับ
แล้วก็ตัวถัดมาก็จะเป็นดูคาติเลยเพราะมันเป็นรถที่เราชอบอยู่แล้วในเรื่องของแบรนด์ ก็จะเป็นตัว
อ๋อครับ
899 ไอ้เนี่ยขับอยู่ 4 ปีเต็มใช่ผ่อนหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขายไป
899 โอ้ 899 พานิกาเล่ก็หล่อนะ
รอรอรอถือว่ารอแต่ก็ร้อนหน่อยขับในเมืองไทย
อ๋อครับ
มีความร้อนแล้วก็ค่อนข้างจะเทคโนโลยีจะน้อยหน่อยเพราะ 899 เนี่ยเทคโนโลยี 7-8 ปีที่แล้วมันยังไม่เยอะเท่าตอนนี้แล้วก็ มาจบตัวนี้
อ๋อจาก899มาตัวนี้เลย
แล้วก็มาตัวนี้เลยครับ
แล้วพี่หนึ่งเปรียบเทียบกับรุ่นไหนไหมครับก่อนที่จะมาจบคันนี้ได้นะครับ
ต้องบอกว่าขับดูคาติมาก่อนก็เลยชอบดูคาติใช่ไหมตอนแรกจะดู
ครับ
V4 พวก V4S อะไรอย่างเงี้ยอยากดูช่วงจังหวะที่อยากได้รถคันใหม่
อ๋ออ๋อครับ ครับ
ไปหาเพื่อนพอดีเพื่อนทำร้านไปเจอแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยนี่มันเป็นรถเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มที่
อ่า อ๋อ
เราเคยขับด้วยกันแล้วคนนี้เขาเป็นคนแต่งรถดีถนอมรถเลขไมล์ไม่เยอะ
ครับ อ๋อ ครับ
ก็เลยชอบเดินวน 3 รอบ
อ๋อ
ปุ๊บทำเรื่องซื้อรู้เรื่องภายในวันนั้นว่าซื้อได้คันนี้
อ๋อ อ๋อครับ
ก็เลยได้รถออกมาเลยก็เลยเป็นความที่แบบเฮ้ยอยู่ดีได้รถขึ้นมาโดยที่ไม่ทันคาดคิดแต่ก็เป็นรถในฝันครับเพราะตอนเขาออกมาใหม่ๆเนี่ยผมก็ชอบมากโฉมนี้
ครับ อ๋อ อ๋อ
แบบชอบมาก
ครับ
2020
โฉมล่าสุด
เป็น 2022 เนี่ยเขาจะเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนสติกเกอร์ด้านหน้าจะไม่มีสีเทาแล้วเป็นสีน้ำเงินเข้ม
ครับ อ๋อ ครับแต่พวกหน้าไฟอะไรอย่างนี้เหมือนกันหมด
ใช่ เหมือนกันหมดครับเหมือนกันหมด
กับปี 2022 ครับ
ใช่ใช่
ต้องบอกว่าพี่หนึ่งนี่ซื้อมือสองมา
ถูก
ครับแต่สภาพมาแบบนี้เลยไหมครับพี่หนึ่ง
ใช่เหมือนซื้อของแต่งแล้วแถมรถอ่ะ
เหมือนซื้อของแต่งแถมรถ <laughs> คือโคตรคุ้มใช่ไหมครับ
<laughs> คุ้มมากครับก็
ถ้าคำนวณแล้วครับ
เพื่อนบอกว่าได้ไปเนี่ยเหมือนถูกหวยเลยเพื่อนในกลุ่ม
ใช่
เหมือนรถจะเลือกคนนะเพราะก่อนหน้านี้มีคนมาซื้อจะมาจบสดเนี่ยเยอะมากแต่เขารอ2
เออ ครับ
อาทิตย์รอสิ้นเดือน อะไรเงี้ยแล้วยังไม่ได้วางจอง
อ๋อ ครับ
ผมไปปุ๊บเฮ้ยอยากได้อะเดินวนก่อนไม่ค่อมนะเดินวน <laughs> แล้วชอบต่างชาติจะมาจบแต่ก็คือรอเอกสารเคลียร์เรื่องเงินอะไรเงี้ยเพราะจบสดมันเขาขายอยู่น่าจะบอกตัวเลขเลยเนาะ
ไม่ <laughs> ครับ อ๋อ อ๋อ
ล้านหนึ่งครับล้านหนึ่ง
โอ้โห
เขาให้จริงๆมันมือหนึ่งมันก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ 1,900,000ก็ 1,200,000และรวมของแต่งอีก
ล้านแล้วอ่ะ ใช่ครับ ครับ
เขาเอาแค่ล้านหนึ่ง ถ้าจบสดนะ
อ๋อ ครับ
อะไรเงี้ย
<laughs> ล้านหนึ่งต้องบอกว่ามือสองปี 2020
ใช่2 ปีกว่า
ขายกันล้านหนึ่งนะ
ใช่
<laughs> แต่ของแต่งนี่พี่หนึ่งประเมินราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
600,000ปลายปลายแบบ
600,000 ปลายนะครับ
อีกนิดเดียว700,000
เจ็ดอะเจ็ดเหอะครับ
ใช่ อีกนิดเดียว 700,000
โอ้โห
คุ้มมาก
คุ้มมากครับ
คุ้มมาก
ล้อมาเชส
ใช่
แล้วก็กระทุ้งหลัง
กล่องไม่ขีด
กล่องไม่ขีดด้วย
Brembo กล่องไม่ขีด
ปั๊มหน้าล่างอีก
ตัวสุด
HP นู่นนี่นั่นโอ้โห
HP ใช่ครับ
เดือนหนึ่งได้หรือยังครับพี่หนึ่ง
ยังไม่ถึงเดือนเลยครับออกมาเมื่อวันที่ 27 กันยา
โอ้โหร้อนร้อน
ใช่
ร้อนร้อน
สัก 2 อาทิตย์นิดๆแล้ว
โอ้โหครับ เป็นไงบ้างครับที่ขี่มาสัก2 สัปดาห์นะครับพี่หนึ่ง
ต้องบอกว่าเป็นตัวพันคันแรกก็ผมขับ 900 มาก่อนทั้งหมด
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่8 9
พอมาเป็นตัวพันคันแรกเนี่ย
ครับ
feel เนี่ยต่างเลยเทคโนโลยีเขาดีทั้งโช้คหน้าและโช้คหลัง
โอ้โห ใช่ครับ
ซึ่งการขับขี่เวลาเจอหลุมหรือเวลาเลี้ยวอะไรเนี่ยคมใครว่าตัวพันขับยากขับง่ายแต่แค่ต้องรู้
อ๋อ รู้
กำลังเขาเพราะเวลาเราเปิดหมดเนี่ยเขาลอยได้เลย
ครับ โอ้ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วคันนี้ไฟฟ้าด้วยคันเร่ง
คันเร่งไฟฟ้าใช่ครับ
ครับ เปิดมั่วซั่ว
ใช่ครับลอยเลยแต่สนุกมากๆครับ
หงายท้องหงายไส้นะ ครับ R1 หรือว่า R1M อะไรพวกนี้วัสดุอะไรพวกนี้เขาเบาใช่ไหมครับพี่หนึ่ง
เบาครับถังเป็นอลูมิเนียมแล้วก็
โอ้
ล้อก็เป็นอลูมิเนียมแล้วเบามาก เพราะเวลาเข็นเนี่ยเบาใช่แล้วนี่ก็เป็น
อลอยหมด ครับเป็นพวก
pure carbon
โอ้เดี๋ยวไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะว่าดูแล้วน่าจะไล่กันเยอะเลยล่ะ
ได้ครับ ใช่เยอะอยู่
เดี๋ยว <laughs> มาชมใกล้ๆดีกว่าว่าของแต่งชิ้นไหนเรียกว่าอะไรราคาประมาณคร่าวๆครับพี่หนึ่งเผื่อให้เป็นแนวทาง
ได้ครับได้ครับได้ ได้ครับ
ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองอยู่ครับพี่หนึ่ง
ยินดียินดี ได้ครับ เป็น shield แต่งเป็นแบบ smoke
สโมกครับ
ก็เป็น MRA
ครับ
ราคาก็อยู่ที่ประมาณสัก 4,700
อะไรเขาเบิกใหม่หมดเนาะพี่หนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
คันนี้เป็นคันที่อะไรเบิกใหม่หมด
ครับ
มือหนึ่งเลย
อืม
นะครับ สภาพนี่คือแต่งมา 2 ปีแล้ว ยังเก็บเงาวับเหมือนเดิม
เงาแวบไม่มีแบบตำหนิใดๆทั้งสิ้น
ใช่ครับ
ครับ
ตำแหน่งต่อไป อุดกระจก ไอ้ตัวนี้จะเป็น
โอ้กระจก
กิเลต
ครับ
มันจะมาทั้งหมด 3 ชิ้น อุดกระจก
อืม
2 แล้วก็อุดตรงท้ายทะเบียนอีก 1 3,800 กาดแทนก็ยี่ห้อเดียวกับอุดกระจกก็คือเกลเลตประมาณ
ครับ
5,500 ไม่ได้แพงมากเนาะ
โอ้โห
5,500 ฝากระปุกน้ำมันตัวนี้ของซาต้าเลสซิ่ง
ปูน้ำมัน
1,900
อ๋อเพราะว่ากระปุกนี่คือกระปุกเดิมของเขาแต่ว่าเปลี่ยนฝาอย่างเดียว
ใช่ใช่เปลี่ยนฝาเป็นฝาแต่งใช่ครับ
ต้องมีไอ้นี่เลยนะสคริปต์ด้วย
ถึงใช่ครับต้องแบบมีสคริปต์
<laughs> เยอะจัด
ให้อ่านเพราะจำไม่หมดจริงๆมันจำไม่หมดแล้วตัวเลขทั้งนั้นอ่ะเราแบบก็อยากให้ข้อมูลความรู้กับคนที่แบบอยากเป็นไอเดียไปแต่งอะไรอย่างเงี้ย
จำว่ามันเยอะจริงอ่ะ ครับ เออใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ก็แบบทำการบ้านมาให้หน่อยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นแผงคอคาร์บอน
<laughs> ครับ
pure carbon
ครับ
ของอะไรของวูด
บูด
2,800
ครับ
กันรอยถังน้ำมันเคเบิลวูฟ
ครับ
ก็จะอยู่ประมาณ 5,500 ตัวนี้เนาะเป็น pure carbon
ครับ
ปกคลุมตรงนี้ปั๊มขวาบน
ปั๊ม ปั๊มขวาบนนี่นะ
Brembo
ครับ
ลัสซี่หมุดทองก็เป็นอะไรที่นิยมกันอยู่แล้วเนาะ
โอ้โห ครับ
ถ้าอยากให้สุดก็ใส่ เดี๋ยวนี้ก็จะมีมาคเวสมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เบรกดี
ครับ
56,000
โอ้โห
ใช่ 56,000
ของแต่ละอย่างนี่
ใช่ครับ ไม่รวมพวกน็อตที่ใส่เข้าไปด้วย
หัวจะปวดเลยอ่ะครับไม่รวมพวกไอ้นี่นะเม็ดปรับ
ใช่หัวปรับ
เออแล้วก็
ไอ้ตรงนี้มีอยู่แล้วแต่เม็ดตรงนี้ไม่รวมไอ้นี้ไม่รวมแต่เบรกดีจริงๆครับ
อ๋อ ครับ
ต้องบอกว่าผมใช้
ครับ
Brembo มาแต่เป็น Brembo ติดรถพวกดูกติเงี้ย
ครับ
เบรกถามว่าอยู่แล้วนะไอ้นี้อยู่มากกว่าคือเคยมีช่วงที่แบบขับเลยซอยแล้วเราเบรกกระทันหันอะ
ครับ
เบรกหนึบมาก ต้องบอกว่ามันมาพร้อมราคาที่สูงและคุณภาพที่ดีต้องยอมรับ
อืม อ๋อใช่ครับมันมาพร้อมกับ
เบรกหนึบมาก
ทั้งสวยงามและคุณภาพ
ใช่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 
ในเวลาเดียวกัน <laughs> ครับ
เบรกหนึบจริงๆ
ใครเหลือๆก็ควรต้องจัด
แต่ก็มีรุ่นที่ไม่ต้องจำเป็นต้องขนาดนี้แต่อันนี้คือโอเคเราอยากสุด
ครับ <laughs> อร่อยสุด
<laughs> ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะก็ปั๊มซ้ายเกลสปีด
มา โลโก้แดง
โลโก้แดง ก็เป็นหมุดทองเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
แต่ละอย่าง
อันนี้ก็ราคาเบิกใหม่ก็อยู่ประมาณ 18,000 เป็น O-ring
ครับ
แบบปรับดาวเนาะ 13,000
อืมเดี๋ยวนะหามองไม่เห็นเลยพี่หนึ่ง
อยู
อ๋อ่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตร งคอเหมือนพวก S พันพวกตัวพันหลายๆตัวที่เอาไปซ่อนไว้ในซุ้ม
ครับครับ ในนี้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 
ใช่ครับ
ชิ้นนี้
O-ring เลเซอร์ปรับดาว การ์ดหม้อน้ำอันนี้ก็ใส่ full เลยทั้งล่างและบน
ครับ
Evotech
อืม
เบิกใหม่ก็อยู่ประมาณ 6,900 การ์ดแข้งยี่ห้อนิยมเลย GB Racing 9,900
GB อืม
กันล้มเนี่ย 3 จุดจะเป็นของ
กันล้ม อ๋อกันล้ม ครับ
Evotech ทั้งหมดเลย 9,500 เพราะไอ้ตัวนี้เนี่ย
ครับ
5,000
อืม
ข้างหน้าเนี่ย 2,500 2,500 ปั๊มล่าง
อ๋อ ปั๊มล่างเนี่ยแหละ
ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น
เด่นจัดเลย
Brembo
ครับ
HP 108 มิลเนาะ MM ก็เบิกใหม่ราคาจะอยู่ที่
ครับ
48,000
โอ้โห <chuckles> ขออนุญาตสัมผัสหน่อยครับ
เอาเลยครับ
โอ้โห48,000 <chuckles> ครับอ๋ออันนี้มัน108มิลด้วย
รวมบนก็ใช้ได้เลยแหละชุดนี้
ก็ โอ้ ใช่แสน
ใช่จานดิสเบส
จาน อ๋อ
เป็นแบบ floating ก็คือขยับได้
ฟอร์ตี้ ครับ
ไอตัวนี้จะเป็น Brembo HP ทางตะวันอ่ะ
อ๋ออ๋อครับครับ
อันนี้เบิกใหม่ประมาณ 25,000 25,000 ขยับได้ก็แก๊กก็แก๊ก
ครับ
มาต่อด้วยสายถัก
สายถัก
ตัวนี้สายถักเป็นของเฮล
ครับ
แต่ใส่ปอกเป็นเอิร์น
อ๋อ
3ทางแล้วก็มาข้างหลังอีกนะครับอันนี้ก็สายถักก็รวมๆอยู่ประมาณเกือบหมื่น
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ยังไม่รวมชุดปลดไวนะ
ใช่ครับ
ชุดปลดไวเนี่ยอัลฟาบวกเอิร์นแล้วก็บวก
ครับ
active
ครับ
ทั้ง3จุดจุดละหมื่นกว่าบาท3จุดก็ตีไป
ก็
30,000
30,000กว่า
ใช่ 30,000 กว่าก็ตอนนี้นั่งไล่อยู่ครับ นั่งไล่อยู่อ่ะเด่นๆล้อ
ล้อ
Marchesini
ครับ
ก็ตรงรุ่น R1M เขาเรียกสีอะไรอ่ะสี blue สีอะไรเนี่ยเป็นสีค่อนข้างหายากหน่อยเพราะ
ครับ ใช่ไหม
คนอาจจะไม่ได้นิยมมาเชเขาจะใส่เป็นพวกทองพวกดำพวกอะไรเงี้ย
ทอง ครับ
พอไม่นิยมหายากไม่ค่อยนำเข้าราคาเลยสูง
อืมสูงกว่าสีอื่นๆนิดนึง
ใช่ 130,000
130,000โอ้สูงกว่าประมาณ
เบิกใหม่
30,000ได้
ใช่ครับ
ครับ
130,000สีที่คล้ายกับล้อเดิมของ R1M เขาจะมาเป็นสี
อ๋อใช่ใช่ บลู
น้ำเงินเข้มอย่างเงี้ยนะครับใช่แต่นี้จะแบบเข้มแล้วสะท้อนด้วย
หน่อย ครับ อ๋อ M7RS
ถูกต้องเลยครับ M7RS
ครับ โอ้
ถูกต้องแล้วก็ยางไปเลย Pirelli เนาะ
ยางเลย ครับ
Super Corsa 17,500
ละเอียดยิบวันนี้เรา
ยิบ
17,500นะครับยาง
ใช่เกียร์โยงต้องมีแหละ Lightech นะ R เวอร์ชัน
ไลเทค โอ R version ด้วย
ใช่ 28,000
ครับ
คันนี้ทั้งคัน wrap ฟิล์มใส
อ๋ออ๋อ โอ้เพื่อ
ถึงได้เงา
ใช่เพื่อกันรอยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ wrap ฟิล์มใสมาฟิล์มใสก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทเพราะ wrap จุด
อ๋อ
detail ทั้งหมดเลย
ครับ
ที่เป็นแบบ fairing ที่เป็นคาร์บอนอะไร wrap หมดเลยมานี่เลยใกล้ๆกระทุ้งหลัง
ใกล้
Brembo กล่องไม่ขีดนะราคาก็เนาะตัวเล็กๆ
ๆครับ ตัวเล็ก
แต่โอ้โห
แต่
55,000
ราคาไม่เล็กนะจ๊ะ
ใช่ครับ 55,000
ครับ 55,000 บาท
ปั๊ม
ปั๊ม
อันนี้จะเป็นตัวด้วงและปั๊มเบรกหลัง
ด้วง HP
ใช่ครับตัวนี้มันเป็นสีแบบช็อคเนาะสีแบบชาก็ประมาณ 17,500 ขาจับ
อ๋อครับ ครับ
RSV ตั้งโซ่ไลเทคก็ประมาณ
ตั้ง
8,900 9,000 ปลายๆใช่
หางปลาตัวตั้งโซ่
มีหลายสีอันนี้ก็เป็นสีดำเก็บสีเก็บโทนสเตอร์เนี่ยเป็นของ A-Frame
โอ้สเตอร์ A-frame
A-Frame หน้าหลังประมาณ 4,800
ครับ
4,800 จะคุมโทน
คุมโทน
ไม่ออกแบบเด่นไปแดงไปเหลืองอันนี้จะออกคุมโทนนิดหน่อย
ครับ ใช่ครับ ก็คือลงตัวคันนี้
เนาะ ใช่ครับท่อ
ข้อเนี่ย
ต้องบอกว่า
งามๆเลย
ลั่นแต่ก็ไม่ดังมาก
เอ้ยผมว่ามันลั่นแบบแน่นๆเพราะๆครับพี่หนึ่ง
ใช่ ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่ Akrapovic Full นะครับเป็น
ครับ
Akrapovic แท้เนี่ย Y ไปเป็น Y slip-on มา
ครับ
แล้วก็ Y ไปเป็นงานสร้างแล้วก็คอไทเทเป็นงานสร้าง
อ๋อ
ต้องบอกว่าเป็น full ไทเท
อ๋อฟูไทเท
แต่ไม่ได้ full อาคา
ครับครับเข้าใจเข้าใจก็คือไอ้ตรงลิงก์กับคอเนี่ยเราใช้งานไทยประมาณนั้นครับแต่ปลายเนี่ยเป็นปลายอาคาแท้
ใช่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  ใช่ครับ
อ่า
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นงานไทยเลยไหมแต่ราคาที่เช็คมาเนี่ยแค่ไวไปเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
จะอยู่ประมาณ 28,000
อ๋อ
คอที่มันเป็นสี่ทางออกมาเนี่ยจะอยู่ประมาณ
อ่า ครับ
30,000
ครับไม่น่าใช่งานไทยแล้วมั้งครับเนี่ย
แล้วก็ปลายเนี่ย
<laughs> ปลาย
34,500
ครับอันนี้ที่เขาเรียกว่าถ้าภาษาเราเรียกปลายดาบ
ถูกต้องครับเป็นปลายดาบแล้วก็ปากใหญ่ใช่
ปลายดาบ ตรงรุ่น ปากใหญ่ด้วย
ตรงรุ่น R1 ชอบนิยมใช้กันถ้ารวมราคาก็เกือบแสน
เกือบแสนครับ
มีครอบคาร์บอนมาเรียบร้อย
มีกาดคาร์บอนเรียบร้อยครับ
สวยสวย ใช่กาดคาร์บอนเรียบร้อย
พี่หนึ่งครับเดี๋ยวผมถามหน่อยไอ้พวกคาร์บอนนี่ก็คือของเขาเนาะของติดรถเนาะ
คาร์บอนเนี่ยเป็นของติดรถมาเยอะอยู่นะแต่เดี๋ยวจะมีตัวที่เสริมเข้าไปพวกครอบเฟรมพวก
ครับ
undertail พวกกันดีดอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ที่ใส่เข้าไป
อืม
ของเดิมมาเนี่ย fairing ช่วงหน้า
ครับ
ช่วงข้างเลยไปอกนิดหน่อยแล้วก็มีตรงก้นมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
เออ
fairing ถ้าเบิกใหม่เป็นแสนอยู่นะ
เออใช่ใช่ใช่ที่ผมเคยได้ยินมาเหมือนกันเป็นแสนน่ะแสน
เป็นแสนอยู่ ใช่ครับ เป็นแสน
แสนไม่ได้แสนแสนเดียวแสนปลายเลย
แสนปลายด้วยคาร์บอนโอแพง
<laughs> ครับ แพงจัดเลยครับพี่หนึ่งเดี๋ยวแวะหน่อยนี่หน้าโฉมนี้คือหน้าของโฉม20ขึ้นมา
ใช่2020ครับ
นะครับ
ไปที่มา
เออ นี่ daylight
ดุดันใช่ครับตอนคืนสว่างนะ
ดุดัน เออใช่ไหมครับ
เขาจะติดฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะเป็นไฟสูง
โอ้โหมันหล่อจริงๆครับแล้วผมขี่ตามมาเมื่อกี้พี่หนึ่ง เหมือนจะแฟดมาไหม
แฟดมาเรียบร้อยแฟดมาเรียบร้อยยิง
ปุ้ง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 มาเลย ยิงจัดเลยพี่หนึ่ง
คือเวลาผมขับเนี่ยตบ quickshift เนี่ยคือเราใช้ภาษาแบบคนขับรถนะมันจะตดทุกเกียร์เลยคือผมชอบนะเวลาเดินเบาเพราะออกจากหมู่บ้านนะมันไม่ดังเกินไปมันไม่รบกวนเขาแบบเราเดินเบาไปเรื่อยๆแต่ถ้าให้รอบขึ้นเกินสัก
ครับ เออใช่ ใช่ครับ
4,000 เนี่ยโอ้โหดังแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
ดังมากๆใช่ครับใช่ครับคือเกียร์2เนี่ยแค่ผ่อนคันเร่งอ่ะตดโป๊ะโป๊ะแบบ
ครับผ่อนหน่อยก็ปุ้งแล้ว ครับ เออเออใช่ครับก็เมื่อกี้นิดเดียวเองอ่ะมาแบบ
ใช่
เดินเบาๆพอผ่อนก็โป๊ะโป๊ะโป๊ะละ
โป๊ะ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 
ออกแนวคล้ายๆ S พันเหมือนกันนะ
ใช่ครับแต่ S1000 เนี่ยเขาจะดังตั้งแต่สตาร์ทเลย
ครับครับพี่หนึ่ง
ดังตั้งแต่สตาร์ทแล้วยิ่งเจอท่อที่เป็นแบบกระป๋องอ่ะพวก A AR พวกอาร์ที่เป็นแบบกระป๋องเอาดังมาก
<laughs> เออ อ่า อ่า ครับเออพวกโช้คนี่ Öhlins ไฟฟ้านี่ติดรถนะ
ใช่
ติดรถนะ R1M โช้คหน้าเออโช้คหน้า
โช้คหน้า เมื่อกี้ไม่ได้ไล่เพราะมันไม่ใช่ของแต่ง
ใช่ใช่ไม่ใช่ของแต่ง
<laughs> แต่มาแบบเป็น Öhlins ไฟฟ้า
Öhlins ไฟฟ้าเป็นของติดรถหน้าหลังเลยอ่ะ
หน้าหลังเลยครับใช่
หน้าใช่
ก่อนหน้านี้เคยขับ V4 ก็นิ่ม
ครับ
เพราะมันเป็นโช้คไฟฟ้าน่าจะรุ่นเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้
เออเออ
V4 กับตัว
อ่าอ่า
R1 อ่ะว่าเป็น Öhlins ตัวเดียวกันแต่นิ่ม
ครับ นิ่มนะครับพี่หนึ่ง
ใช่ เมื่อก่อนขับเป็นโช้คธรรมดาพอมาขับ Öhlins ไฟฟ้าแล้วนิ่มว่ะ
เออ
เทคโนโลยีเขาแบบดี
ใช่ใช่มันสมราคาเขาจริงๆนะ
จริง
พี่หนึ่งเนาะ
จริง
ครับ
คันนี้ผมได้มาทั้งแบบนี้เลยนะซื้อของแต่งได้รถมา
เออเออเออใช่ใช่
ใช่ <laughs> ซื้อของแต่งแถมรถ
แต่มัน
รายละเอียดเก็บดีแล้วก็ใช้ของแท้ของดีต้องบอกว่าของแท้พวกนี้มันก็ดีต่อ performance ในการขับขี่
ใช่
มันก็ทำให้เราขับขี่แบบปลอดภัย
ครับ
ดีกว่าไปใส่ของที่ถูก
ถูก
แล้วถ้าเราคำนึงราคาเกินไปบางครั้งการขับขี่อะเนาะรถบิ๊กไบค์พวกนี้มันเป็นรถที่ใช้ความเร็วอะ
ครับ อืมครับ
ถ้าใส่ที่ของถูกเกินไปหรือของไม่แท้อะไรเงี้ยมันก็เกิดอันตรายได้แล้วมันเสียหายมากกว่านั้นอีก
ครับ อันตรายด้วย ใช่ ใช่ครับ
มากกว่าสิ่งที่เราจ่ายไปอะไรเงี้ยก็
ใช่ครับพี่หนึ่ง
อดทนหน่อยกัดฟันใจใส่ของแพง
ครับ คำนึงถึงความปลอดภัยตัวเราด้วยชีวิตและทรัพย์สิน
ถูกต้องถูกต้อง
<laughs> หลายๆอย่าง
น่าจะเป็นงานไทยครับครอบเฟรมเนี่ยตัวนี้จะอยู่ประมาณ
ครับ
10,000 สองฝั่ง
สองฝั่งครับ
pure carbon เป็น pure carbon เลยเบาๆบาง
อืม เรือคาร์บอนแต่ผมว่ามันชิ้นนี้ยาวมาถึงนี่นะพี่หนึ่ง
ๆใช่ ยาวถึงนั้นเลยครับ
เนาะเนี่ยชิ้นเดียวกัน
ใช่ ชิ้นเดียวกันครับผมยาวแล้วสองฝั่ง
ตรงนี้กับตรงนี้ เออสองฝั่งด้วย
ใช่อันนี้เป็น undertail ก็เป็นชิ้นยาวๆเลย
ครับ
อันนี้ชิ้นยาวๆชิ้นก็จะอยู่ประมาณ 10,000 เหมือนกัน
อืม
แกนดีดก็อยู่ประมาณ 3,000 ตัวนี้ งานชิ้นหนึ่ง
อืม บางโซ่เป็นเพียวคาร์บอนนะ
ใช่และฟิล์มใสเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ฟิล์มใสนะเนี่ยถ้ามือเราไปโดนมันก็จะลอกแต่เราก็ปล่อยมัน
เออเออเออ ใช่ไม่ต้องไปยุ่งมัน
คือพวกนี้ไปแกะไม่ได้แกะแล้วเดี๋ยวจะลาม
ครับ ใช่ใช่ใช่ปล่อยไป
ใช่ปล่อยไปเลยครับ
เดี๋ยวค่อยไปแก้ทีหลังทีเดียว
แต่ ถูกต้องถูกต้องเขาให้ความเงา
ครับ อืม
เงาแบบเงาวับเลยตอนคืนอ่ะโดนแสงนี่เงามาก
ครับ อืม
จบแล้วเหลือแต่น็อตไทเท
น็อตไทเททั้งลำรวมเลยดีกว่า
ทั้งคัน เนี่ย
ครับ
รวมๆเลยนะก็ประมาณ 20,000 กว่าๆ 20,000 นิดๆรวมไม่ใช่โปโบ
โปโบป่ะครับ อ๋อครับ แต่ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ
เป็นพี่กล้าโป๊ะ ใช่ครับใช่ครับไล่
ครับแต่หัวสวยครับหัวน็อตสวยสีสวย
ใช่ ประมาณนั้น
น่า ประมาณนั้นนะครับพี่หนึ่ง
ที่เหลือก็จะยิบย่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็หมดแล้วแหละ
ครับ เรียบร้อยครับพี่หนึ่ง
ครับผม
เหนื่อยเลย
ใช่ไล่ของแต่งเหนื่อยเลย
เหนื่อยเลยผมต้องบอกว่าไล่กันละเอียดยิบเลยพี่หนึ่งครับ ผมขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวหน่อย
ยินดีครับมา
พี่หนึ่งทำงานอะไรครับ
ผมก็มีทั้งธุรกิจส่วนตัวแล้วก็งานประจำ
ครับ โอ้โห
อะไรเงี้ยผมก็
ไม่แปลกใจเลย ครับทำงานสองที่เลย
<laughs> ก็มี ฝากร้านไว้แล้วกันก็มีร้านอยู่ที่ราชบุรี ผมเป็นคนราชบุรี
โอ้ ครับ
ถ้าใครอยู่ราชบุรีก็ไปกิน คนชอบกินปิ้งย่างอ่ะก็จะฝากร้านก็ชื่อว่าร้านอันยองปิ้งย่างเกาหลีเป็นอำเภอเมืองเลยอยู่เยื้องๆอำเภอเมืองเลี้ยวขวาเข้าตัวเมืองเลี้ยวซ้ายมาตรงเจดีย์หักไปทางเขางู
อ๋อ อำเภอเมือง ครับ
เลี้ยวซ้ายแค่ประมาณสัก1 กิโลก็ร้านจะอยู่หลังก๋วยเตี๋ยวโอ่งลาดลีที่จะดังๆหน่อยตรงจะเป็นร้านสไตล์ก็เป็นเกาหลีอันนั้นจะเป็นร้านที่เปิดกับน้องสาวอยู่ที่บ้าน
ครับ อ๋อครับ
ใช่ผม
แล้วมีอะไรอีกครับพี่หนึ่ง
เป็นเชฟ
เชฟหนึ่ง
เรียกว่าเชฟหนึ่งก็ได้เป็นเชฟของหวานครับใช่เป็น pastry chef ใช่ขอบคุณครับ
เชฟของหวานมั้งครับ โอ้โหผมเห็นแล้วหน้า เฟซ ครับ โรงแรมเหรอครับพี่หนึ่ง
เมื่อก่อนอะทำงานโรงแรมเนาะแล้วก็ขยับขยายอันนี้มาทำงานกับบริษัทที่เขานำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศผมก็มีหน้าที่คิดสูตรคิดอะไรพวกนี้
อืม อ๋อ อ๋อ
แม่บ้าน
ครับ
ตอนแรกเขาก็ ไม่ได้ถึงขั้นค้านมากแต่ก็คือคันเก่าที่เราขับเนี่ยพอเราขายไปเนี่ยเขาก็มองว่าตอนนี้ก็ยังไม่จำเป็น
ครับ อ๋อ
ก็เคยขับมาแล้วสังคมก็มีแล้วเนี่ยก็ยังไม่ต้องรีบเอาหรอก
<laughs> ครับ
แต่แบบเราขายไป3 เดือนแล้วเราก็แบบไม่ได้ขับ3
อ๋อ 3 เดือนแล้วนะ
เดือนแล้วไป meeting กับเพื่อนก็ขับแต่รถยนต์ไป
ครับ อ๋อ
เห็นแล้วรู้สึกแบบบรรยากาศอะ feel ที่แบบขับมอไซค์มาคุยเรื่องมอไซค์อะไรเงี้ยมันกลับมาเขาก็ไม่ได้สนับสนุนว่าต้องเอาตอนนี้แต่เราพาไปวันนั้นเราพาไปเนี่ยอยากไปดูรถคันนึงไปเป็นเพื่อนได้ไหม
ครับครับ อ๋อก็คือคันนี้แหละ
ใช่พอไปถึงปุ๊บเขาก็เดินดูคันอื่นก่อนผมก็เลยพามาเดินคันนี้สวยไหมสวยนะ
<laughs> เออ
ลายมันคาร์บอนทั้งคันเลยสวยดีอะสตาร์ทแค่นั้นแหละพอเสียงมาปุ๊บ
ครับ
เฮ้ยป้าเสียงเพราะว่ะใช้ได้อ่ะ
<laughs>
ใช่ป้าจะเอาคันนี้
อ๋อ
<laughs> จริงๆวันนั้นน่ะเราทำเรื่องผ่านหมดแล้วผมแค่วันไปวางเงินดาว
อ๋อ อ๋อ
คันนี้ผมเอาอยู่แล้ว
เอาอยู่แล้ว
ใช่คุยมาอยู่แล้วแต่พาแฟนไปยังไม่ได้บอกหรอกว่าได้คันนี้
ครับ เออไปแบบทำท่าแบบ
ให้เขาชอบก่อน
ชวนไปดูชวนไปดูรถหน่อยเออชอบคันไหนอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่
จริงๆแล้วเราจบคันนี้แล้ว
จบแล้ว
ครับ
จบแล้วเพราะทำเรื่องทุกอย่างผ่านหมดแล้วคันนี้ซื้อดาวแล้วก็ผ่อนไม่ได้ซื้อเงินสด
ครับ ครับหนึ่งผมว่าขาดอกล่างไหม
ใช่ ใช่อกล่างที่ผมมองอยู่นะสองมุมว่าไม่ใส่กับใส่อันไหนสวยกว่ากัน
เออ ครับ
เพิ่ง มุมมองของเพื่อนๆเนี่ยก็บอกว่า ใส่ก็ดูเต็ม
เออ
ถ้ามีใครให้ยืมใส่ก่อนแล้วจะดูสวยไหมถ้าสวยก็ค่อยซื้อเป็นโปรเจกต์ต่อไปที่เอาไว้เก็บ
อืมอืมอืม โอ้โหหน้าจอมนสวยจริงๆพี่หนึ่ง
ใช่ครับหน้าจอตัวนี้สวยมาก
ครับกดนี่เลยนะพี่หนึ่งนะ
ได้ครับกดเลยครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นเสียงเดินเบา
เดินเบาพี่หนึ่ง โชว์สักหนึ่งผลงานเพลง
อันนี้รอบประมาณ 6,000 เขาก็จะแบบตดแล้ว
ฟาดอย่างนี้เลยนะ
ใช่เสียงก็จะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ตัวเบารอบ 3,000
ครับ
เออ
ขออนุญาตครับพี่หนึ่งนิดหน่อย
เอาเลยครับ
เอาเรื่อง
<laughs> ใช่
เอาเรื่องพี่หนึ่ง โอ้โห
ใช่ครับแฟดมาเรียบร้อย
โอ้โหแล้วมันฟาดแบบปังอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับเวลาตบ quickshift ลงเนี่ยเวลาแบบเรา change เกียร์ลงมาแบบเร็วๆแล้วตด
ครับกลางคืนนี้ไม่ต้องพูดถึง
เล้า ไฟแลบ <laughs> ใช่ครับเล้าเลย
กองไฟยาว8 เมตรอะน่าจะประมาณนี้แหละครับพี่หนึ่งสำหรับวันนี้โอ้โหขอบพระคุณมากครับ
มัน ได้ครับ ได้ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ